อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ฮ้อนแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้บ่กินได้แล้ว ทรัพย์สินคือบุญนี้ บ่ฮ้อนมีคนลัก บ่มีโจรมาหลอย ญาดเอาไปได้ บุญที่เฮาทำไว้ บ่มีสูญเสียเปล่า สิติดตามโตเฮาไปทุกภพทุกชาติ คอยค้ำลำซู สิซอยหนุนซอยยู้อุ้มชูให้ลอยล่อง คือจั่งเฮือล่องน้ำลอยข้ามแม่นาทีท่านเอ๋ย